ขออีกทีนึงอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิง
หนูชื่อเด็กหญิง
ภัทรจาริน
ปัตตาจาริน
วงอนันต์ค่ะ
ปอนาค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อันนี้คือควายเรือนะคะ
ฝาก <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดินดิ เดินดิ เดินไป โอ้โห มันเป็นอะไรนะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิจ๊ะ
เพลงอะไร
ไม่ใช่แฟนก็ได้
เพลงไม่ใช่เพลง
อ่ะร้องให้ฟังหน่อย ร้องสิ ร้องสิ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิจ๊ะ ร้องเพลงก่อน
มันไม่ได้ทำได้ไม่ได้
แค่นี้นะ ขอนไม้อ่ะ เก็บกับพี่ เก็บกับพี่ เฮ้ย เก็บกับพี่
ใช่ไหม
เก็บกับพี่ก่อนเลย
เจอกับพี่ กินผลไม้ต่อไปรอ ไหม บอกกันไหมไม่มีไหม
เพลงเดียวกันใช่ปะ นีน่าใครร้องเสียงดัง ใครร้องเสียงดัง ใคร